ที่นี่เป็นที่ที่ผมบันดาลความสุขให้เกิดขึ้นได้ นี่แหละที่ที่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่เป็นจักรวาลอันยิ่งใหญ่ของผม ที่พฤกษ์พิรมราคาเริ่ม สามสิบ ล้านบาท โดย Quality House
มีโอดีไลท์เหรอ ขออนุญาตทานนะครับ มันชุ่มฉ่ำเหมือนเรากำลังแหวกว่ายกับฝูงปลามากมาย
นั่นเพราะมีโอดีไลท์คัดสรรจากเนื้อปลาคุณภาพดี และมีให้เลือกถึงสี่รสชาติ มีแมวต้องมีโอ
ให้เขาเรียนรู้นอกกรอบแล้วเสริมเขาด้วย เอส ยี่สิบหก Gold Progress สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
แม่ครับผมจะวาดด้วย วี อาร์
เอส ยี่สิบหก Gold Progress ที่มีสฟิงโกไมอิลิน Plus
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
แน่ใจว่าผมยาวจริงเหรอ ส่วนแตกปลายไม่นับนะ แพนทีนสูตรสำหรับผมยาว มีโปรวิตามิน เข้าช่วยบำรุงผมแตกปลาย ดูแข็งแรงคูณสาม กับแพนทีน
เปลี่ยนชีวิตให้จี๊ดขึ้น Carrier X Inverter Plus ทั้งอ่อนหวาน สนุก สดใส หรือจะเท่ไม่ซ้ำใคร Plus อีกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
What makes your finest moment?
Nescafe Gold Crema โมเมนต์สุดพิเศษ กับกาแฟผงละเอียดสีทองคุณภาพ พร้อมชั้นเครม่าเนียนละเอียด หอม เปิดทุกสัมผัส นุ่ม ละมุน กาแฟผงละเอียดสีทอง
ที่สุดของผม Nescafe Gold Crema เท่านั้น
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม แรงเร้าใจ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีท่านผู้ชมครับตามนัดหมายเมื่อ